ศบริเวณรอบๆอยู่สถานที่ นิรนามแห่งนี้แหละครับให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศนำกันนะครับ ก็ขออนุญาต นะครับ ลูกหลานขออนุญาตถ่ายเด้อ ผิดแม่นแล่นเพียงยังใดก็อย่าถือสมถือสานะครับ ก็ขออนุญาตให้พี่ให้น้องได้เห็นบรรยากาศอาจภาพอาจจะบ่ออกชัดเจนเพราะว่าหนึ่งเน็ตบ่เสถียรสอง ก็เป็นการแอบถ่ายนิดๆนะครับพี่น้องให้พี่น้องได้ เห็นบรรยากาศ นะครับ พี่น้องก็สิได้ยินเสียงนะครับเนาะ ขณะนี้แอดแอบถ่ายนะครับแอบถ่ายพี่น้องได้เห็นบรรยากาศเพราะว่าเพิ่นห้ามนะครับ นะครับ แอบเด้อพี่น้องภาพอาจจะบ่ออกมาดีเท่าที่ควรเพราะว่าบ่ได้ ออกให้อย่างแบบจงแจ้งนะครับ เดี๋ยวนี้กล้องยังหนีบขีตะแลแอดอยู่เดี๋ยวนี้พี่น้อง แอบถ่ายนะครับ ขอบคุณพี่น้องเด้อที่มาให้กำลังแรงใจนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็ห้ามว่าบ่ให้ไลฟ์สดแต่ว่าแอดก็ อยากให้พี่น้องได้เห็นไปพร้อมๆกันนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศภาพอาจจะบ่เห็นท่อนหัวท่อนขาอิหยังก็ขออภัยนะครับ
ยกโลด ยกขึ้นโลด
การนี้นะ
เพิ่นส่วนอยู่ตัว พอเทื่องพอแห้งว่าสิส่วนเพิ่นไป หาแม่ไล่
ส่วนหยังส่วนเขาเจ้าสิบวงสรวงนี่จะมามาเขาเจ้าสิบวงสรวงแล้วมันก็ไปสี่ท่าน
หนูไปทาเพิ่นตั้ง3 ชั่วโมงพุ่นแม่ถ้าพอเที่ยงไปตอนนั้นก็ทันอยู่
อันนั้นบ่ได้อ่านไล่
ไม่ได้อ่านได้แล้ว
ไปบ่ได้อ่านไล่แหม
ให้เบิ่ง อาจจะมีเสียงภาพเอียงหลุดๆไปก็ขออภัยเด้อพี่น้อง
เอาเนี่ย
ทางเพจแฟนเพจนะครับ
จอมปลวก
เอาอีกจักหมองบ่นั่น เอาอีกจักอันบ่
อยากได้อันนึงหอบอยู่พี่ที่เดี๋ยวนี้
นี่สิฝากว่ามันหยัง
เพิ่นน่ะสิฝาก
เวลาถ่าย
พี่น้องเพิ่นสิฝากกล้องแอดซะนะ
สิฝากกล่องแอดไปให้
ยัง รอจักหน่อย พี่น้องก็เบิ่งบรรยากาศนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เสียงชัดเจนหรือบ่ชัดเจนก็ อดสาเบิ่งไปนะครับภาพชัดเจนหรือบ่ชัดเจนก็อดสาเบิ่งไปนะครับ สถานที่เป็นสถานที่อับสัญญาณอยู่นะครับ ครับขอบคุณครับ ขณะนี้ต้องเข้าใจแอดด้วยครับด้วยแอดแอบถ่ายนะครับแอด
ได้พ่อเอ้ย ตาตัวได้เอาก้อนเลยค่ะ เอาก้อนได้เปรียบ
ได้แล้วบอกตัวได้มากก็ได้กันมันมีอยู่เนี่ย
กูได้แล้วล่ะ
ได้แล้วได้แล้วจังไดก็ได้แล้วบ่
จังได๋ก็ได้
บ่ได้น้อยใบก็ได้ หลายใบ
ได้จักใบแล้ว
อยู่ในกระเป๋านี่อัน เจ็ดแล้ว
เจ็ดแล้วบ่ล่ะ ยกดูยกให้พอเบิ่งดู
เสื้อเสียนเลขออกกันนั่นจักสิได้จักเบอร์ว่าหัน27ใบบ่ถือจักอัน
บ่ถือจักอัน
ถือแต่ว่าบ่ได้เงินแหมมันสามตัวเข้ามันออกหลังเข้าไปถือกันนามันบ่ได้
เอาเนี่ย27ใบอันนี้จักใบแล้วล่ะนางนี่
อัน4จ้ะ
4เอาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อนี่985ฝันบ่เฮ้อได้เรียกปู่เพิ่นให้แล้วนี่
บ่เพิ่นว่าได้ให้จ้ะ
บ่จ้ะ
ซื้อน้ำเลขกันเก่า
ซื้อน้ำเลขเก่า งวดบางหันบ่ถูก
เห็นอยู่ต้นไม้อยู่กุดแฮ
ที่
มันบ่ออกมันบ่ออกงวดนี้ คนน่ะ
โอ้เอา
ของใคร
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ของใคร ลืมไว้อยู่บ้าน
อ๋อของนารัตน์นี่ขอบ
แม่นบ่
คุณค่ะแม่นค่ะ
ผมยังจำได้อยู่
ฟังเราเว้านำ YouTube หมู่เจ้าก็ได้ยินว่าเป็นยาเด้ล่ะแม่ยิ่งใส่สุดขาว
มาเขียนให้อีหลี
ข่อยยังแต่6996มา ตามอยู่เพราะว่าเด็กคนสร้างยามา ไว้มันมาไว้บ้าง วันนี้เราก็เลยไปนอนเราเลย
อันนี้มาขายเราดีขึ้นมาเอาเลย พี่เบสอ่ะ ยกไปแม่
มันอยากได้ชุดก่อนแค่สองใบ
ชุดสองใบบ่มีครับ สองใบหมดเลย นี่บ่ มากับไป บ่ พ่อถามไปเอาไม่เห็นตั้ง ว่าเข้าหรอกว่าเนาะคือเป็นการไปเล่นให้โลก
อันไหน
แต่ว่าเล่นให้โลกดีกว่าเนาะ
75คือสิบ่มีแล้วเนาะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว49เด้ค่ะ
49ก็หมดแล้วจ้าเหลือแต่73 78ละเอาเนี่ย หลักเจ็ดเหลือแค่นั้นแล้วจ้า
หลักเจ็ดเหลือแค่นั้นว่าซั่น
ตัวหน้าเพิ่นก็เอาเด้ แอดเพิ่นถาม เอา75
อันนี้มาขายลอตเตอรี่ก็มาเอาเลย พี่เบสอ่ะ ยกไปแม่
มันอยากได้ชุดก่อนแค่สองใบ
ชุดสองใบบ่มีครับ สองใบหมดเลย นี่บ่ มากับไป บ่ พ่อถามไปเอาไม่เห็นตั้งว่าเข้าหรอกว่าเนาะคือเป็นการไปเล่นให้โลก
อันไหน
แต่ว่าเล่นให้โลกดีกว่าเนาะ
75คือสิบ่มีแล้วเนาะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
จ้า
49เด้ค่ะ
49ก็หมดแล้วจ้าเหลือแต่73 78ละเอาเนี่ย หลักเจ็ดเหลือแค่นั้นแล้วจ้า
หลักเจ็ดเหลือแค่นั้นว่าซั่น
ตัวหน้าเพิ่นก็เอาเด้ แอดเพิ่นถาม เอาเจ็ด
บ่ได้เลยผู้ถือไป ว่าเป็นหยังเป็นสายบุญให้หมู่
เอาพอมาไทยได้พอ
ครับ เอาเสียเพิ่นจะว่าเพิ่นว่าโตถือตัวดังอยู่ดอกตัวดังก็สิให้ออกอยู่ผู้ว่า
ผู้ว่าตัวดังไอออนบ่พอ
ผู้ว่ามันถือตัวดังเพิ่นแต่ว่าผู้ก็สิให้ออกคือเก่าว่าซั่นแต่93ยังออก
ผู้ก็ถึงลูกหลานเนาะ
อ้ายผู้ถือโทษคักๆเนาะ บ่เป็นผู้อื่นเนาะ
จ้ามาทายเนี่ยจ้า
ครับ
มาพอกันอีกเด้อ
พอกันสู่งวดสู่งวดเด้อ
สายบุญไปไสก็ต้องพอกันจ้า
ผู้ถือบ่ได้กับพ่อใจแต่ว่าผู้ถือ
อุ้ย
เป็นยัง
มันเอียงเนาะ
นี่ยังมาตรงมา
มาตรงเอามาตรงๆเนี่ยจ้า
49 75
มาที่ได้